สบายดีพอแม่พี่น้องเนาะนินดีตอนรับทุกท่านอ่าเ่ราว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบาหลีก็ขอตอนรับเข้าสู่ซองของบาหลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะมาพบมาพ่อก,กันในเมื่อน,นี้คอยคำยามแรงพอแม่พี่น้องไอ้เฮาได้เดินทางมาบ้านอ่าตีนพาเนาะเมืองเผาดมแขวงบ่อแก้วก็คือเป็นบ้านของอ่าสองพี่น้องพี่การตาเนาะที่ว่าพากันอาศัยอยู่ อ่าโดยกันสองคนเนาะกับชุดที่แล้วเขาก็ได้มาพ่อแม่พี่น้องได้เอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้เนาะแล้วก็อ่าเพิ่นว่ายักได้เป็นเสื้อกันหนาวยักได้เป็นผ้าห่มกับไฟเนาะเขาก็เลยว่าโอเคจะเดินทางมาแล้วเนาะเขาก็จะเข้ามาอ่าหาเพิ่นเบิ่งเนาะแล้วก็อ่าเอาเครื่องเอาครองเนาะมาให้เพิ่นกัตอนนี้เขากำลังวอดเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเองเนาะกันี่สภาพแม่นซาน บานซองเนาะทางนี้เป็นทงให้ทงหน้าเนาะทงหน้านนก็เป็นอ่าภูผาปลาไม้ภูผพาปลาเข่าโอ้งามพอมพไปน,นอกวิวเนาะบนนี้นี่มันมีถ้ำนำลอดพอมพไปน,นองบนนี้เนาะจะมีถม้ำหูดถ้ำไปแล้วก็จะมีนำลอดออกมาเนาะก็คือนำอันนี้แหละนำห้วยตัวนี้เลยะลอดออกมาจากบนนี้เฮาก็เคยไปเทือนึงเนาะอ่าเป็นถ้ำนำลอดเนาะก็โอเค เนาะเอาเขาไปหาเพื่อนบ้างเนาะเพื่อนจะอยู่เฮือนบพี่โลดเท้าเนาะบุปลัญญาเขามาเลยอ่าโชวนับนวงพ่อแม่พี่น้องพุ่นลดเนาะปัญญาเต็มเนาะเอามาตอนแรกๆพ่อแม่พี่น้องโอ้เฮือนปลายนาพ่อแม่พี่น้องนะมีเฮือนมีนาของชาวบ้านอยู่พร้อม กักพอมันพ่น,นองเนาะอ่าทิวทัศน์ธรรมชาติก็เฮือนนี่ตึบเนาะพอม่น้องนหน้าบ้านหน้าเฮือนนะแต่าว่ามีคนทางให้เนาะคือจะดีะนะอันนี้ตืบอแพงเนาะบ่เห็นน,ออน,น,ออน้องชายเพิ่นแต่เห็นน้องชายเพิ่นเฮาจะบอกน้องชายเพิ่นทางให้เนาะเพราะตืบอปลายกะยยานมีงูมีอ่าแมงงดอดเนาะแนวมันมีผิดมีภัยเนี่ยเขามา เนื้งูพม่พี่นองเนื้องูอู้งูอูเห็นงูปยังไงพม่พี่นองเลยบ่อบอกคดงูเห็นงูเลยเลืออายุต้่นใหม่พม่พี่นองที่ให้เบิ้งน้ำกันลง แต่คือชิ้นนี้แล้วล่ะมันเลื่อยขึ้นต้นไม้อันนี้ตกลงไปนี่อูู้งูปักยังไงอ๋อถูกเป็นงูงูสิงพ่อไม่พี่น้องเขาเห็นน,นี่มันปลาตึบก็บมีงูแบบนี้แหละ่อไม่พี่น้องเอ้ยงูปักยังไงเห็นตะกิน มันก็ลังเลื่อยขึ้นงาไม้อันนี้ป้าถูกซ้ำแขนใช่โอ้ฝ่าของน้ำเพิ่งก็ปวดเมื่อแล้วเนาะฝ่าของน้ำปวดเทเมื่อละก็ควายตัวนั้นใหญ่แทะมามัดควายอยู่นี่ สบายดีสบายดีโอเาโุรีมาเนาะโดยมาโอ้สบายดีอฮวมสวาโดยสบายดียุนายดีโดยเนกขึ้นมานางเทิงพี่น้ำกันโอ้ถูกเป็นอะไรสบายดีสบายดีเนาะเฮ็ดมาหยังยุ่นี่เบ่ได้เห็ดหยังตีเฮ็ดหยงอ๋อ ยุ่นบ่ปร้ติเจ็บเป็นยังเจ็บเจ็บเจ็บยังเพาะลำไส้เจ็บกระเพาะลำไส้อะเมือนั้นเท่าเงินให้แต่ไปซื้อยากินนะกินแล้วคือกินแล้วกระเพาะไข่อยู่ดิไข่เจียงเจ็บวั้วเจ็บแคล้วเนาะนะอ๋อมือนั้นเท่าเงินให้ซื้อยากินอยู่เนาะอืม คิดว่าบ่ได้ซื้ออยู่บ้านเฮามีบอลขายยาเนาะอขายยาขาายยกินดีเจ็บหัวเจ็บหยังอัานไงขายเนาะอืมมื้อนั้นได้ซื้อกินอยู่เปล่กินอยู่ได้ไปซื้ออยู่บ่บ่ได้ไปซื้อมาเจ้าแน่เอ้อหวมก็ได้ไปซื้อบ่บ่ได้ซื้อน้องชายเขาซื้ออ๋อน้องชายเจ้าซื้อให้อ๋อโดยโดย น้องชายจะมาเฮือนละมามา,มาจ้ำนัน,นมาย้ำนันเดี๋ยวนี้ไปให้เลาะน่ะนี่มื่อไหราน้องชายมาบอกน้องชายทางเฮือนให้ได้เนื้<จ>อทางแคบเฮือนเนี่ยมันมีหยาดตื้อพดนี่จะมีผ้ามันยังมาทางบอกน้องชายทางให้น้องจะบอกตีส้ามาทางเลย,ายมาทาง มันตือ้อคนเนี่ยนะซื้อขวดอนามันคอยแจ้งคนอื่นตัดนะอ่าเน,น,นี่ยมันตึบตะกี้เขามาเห็นงูบักปะง่างขึ้นต้นไม้ฮั่น<อ>เขาเห็นเนี่ยงูขึ้นต้นไม้ตัวนั้นตะกี้นะ<อ>งูบักง,ง,ง่ายๆซ้ำแขนพี่จากมันงูสิงหูมันงูมันยันงหูถ้าเป็นงูเห่าเนี่ยอันตรายเนอะสัมพัน มันตีกี่เขามาเขาเห็นกำลังขึ้นต้นไม้ต้นนั้นป้าไงไงงูน่ะปลาเขาจนยานยาน,ยานมันยันมาจากว่าละใต้เขาสั่งว่าต้องแค่สองคนใหญ่ก็ได้เขายานมันเข่าเฮือนโอ้มันหยาดตื้อพ่นนี่นี่ม,มันมีหยาดตื้อพน่นาะอโอ้ควมีพานอย่างแบทา่านทางคนใต้อ๋อทา่าน เออแน่เข่ายังมีอยู่นอกเข่าเอามาให้นอกป้าไปนี่เลยอ่ะป้านี่เลยข่อยกป้าโอ้โดยโดยเป็นของคบของกินเข้ามาให้ยังมีที่ยังน้อยยังน่อยเอาไปไว้ทั้งใดก่อนป้าอยู่พี่นี่เอ้เป็นอย่างป้านเออเห็นเห็นอยู่ในบอลเป็นแกดมีแกดอย่างคนป้าอยู่ในบอลอืมมัดแต่ป้องป้า หมดแต่ปองป่ายังมีเนาะใครกับมดอะเออยูนเฮ็ดเน่าใดกินไข่น่ะเนืฮะนเ็้เฮ็ดเน่ใดก่อต้มต้มไมต้มต้มกินแซบบ่อแซบแซบแ่แซบรอแซบอยู่เนาะแซบโอ้เอะวอมก็มากินที่ใคร กิน,น,นแพะกินอ,อะบอกว่าแตะคนคอยสึบอกกินไข่คิดว่าพ่หมากักหมักอยู่เนาะหมักอยู่เนาะคิดว่าจอมบมา <c ric an> มามที่แล้ขวข่ามาจับว่าอยากได้ก,ดกบคิดไมนะ่น <c ric an> ่ะข่จะซื้อกับคิดมาให้แล้วก็มีผ่าหม่มผ่าหหมจับก็ยังมีอยู่เนาะแต่เอามาให้ตยมบาเป็นอย่างจาก<อ>ักน่อยมันสิหนาวแล้วเนาะอย่างสิ้นบม,ม่มีะหรเออเอาข่าเอาส่งมาให้ส่งนะส่งกับเสือ้อ นี่เบิ้งออกแปะกเครื่องก็ได้อยู่ในฐานนะ,ะ,ะ,ะมันไก่จะหนาวแล้วพรอแม่พี่น้องไอ้ฮักเลยว่าเอาเสือกันหนาวแล้วก็มีทรงแล้วก็มีผ้าหมนะ่มเนาะเอามา พอมันจะหนาวแล้วผ้าผมความงามประมาณพี่น้องสองพน แกจะหนาวแล้วเตรียมเตรียมตัวเข้าเราดูหนาวผมแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถามว่าอ่าบบเตรียมตัวเช่นี้หนาวแห้งได้เช่นี้หนาวจะแท้แล้วพ่อแม่พี่น้องเลยหน่อยหวามหนาอยุนี่หนาวได้ยามหนาวเนาะเอาผ้าห่มน่ะนี่อันนี้ของเจ้าโอเคเอาไอ้ยุน เอาเผาขึ้นมาคืนมะนางไม่เจ้าขึ้นมานางเทิงไหมมะนางเทิงป้ะนะเอ้ยโดยโดยแล้วก็ปีนหนาวมาทางนี้โอ้เอ้ความเอ้ยยุนเอ้ยยุนปีนหนาวมาทางนี้เอ้ยปะปะคนก็ได้ปะทัานก็ได้เอ้ยความจับนี่อยไปเอ้ยเอ้ความนี่สร้างจับอยู่เอ้ยยุนไปสร้างจับกันเนาะเท่ากดแล้วก็มีอันนี้มันส่งเจ้ะนด้ส่งส่งกันหนาวเน้ ส่งกันนาวของเจ้าอันนี้นะ่ะอืมอันนี้ส่งของเอหยุนอ่าโดยแล้วก็มีเสือกันนาวได้พลตโตอันนี้ของไอห้หงวมเอาเสือกันนาวอืมอันนี้เสือกันนาวของไอยุนเอาเตือนเศร้ามากก่นุ่มแตดมันนาวเนาะ แล้วก็กาไฟเอาเจ้าวายเ็กได้กาไฟหนะขวิดซื้อกาไฟมาให้ <c oughs> ไปดังไฟที่ <c oughs> นี่นี่ <c oughs> เอายกแหงเนาะเอาเจ้าก,ก็ฮู้เฮ็ดอ่ะ <c oughs> ลองเิ่ง <c oughs> สร้างปั๊บดีสัก <c oughs> โอ้ได้แท้ป้าอบบมันคู่อันหงคอยหงยางกับยู่ทั้งนี้นี่เนาะ อืเจ้ากับหูใส่ที่แหวกกับคูใส่นาะงูรูนะองขค้วออกมาตัวหนึ่งคิวเอวอคูขี้เอกมาให้อันหนึง่งมดแล้ว,ดลวโดนแล้วที่โดนโดนน้งองแ <laughs> ทนมาโดนกับใส่กับเมื่อแล้วน้อตอนนี้ครูคิวไปยูพุ่นแล้วยูลอง,งํำท่าพุ่น,นยูไกล ืถ้าเล่ามาพี่เล่ากว่าที่มาหาโออยากลมออกคเลอยากลมเนา <c oughs> ะกาหนและเฮามาสุดแล้วฮันเฮาก็ประยักซื้อไม่หลายย่างอยู่แต่ว่าก็อิงตามงบประมาณเรื่องเงินของเขามีนะแเท่นี้อันซื้อผ้าโหมกับส่งเสือไมาจู้เอือยนี่แมน,มนอ่าเงินของทานหงคัมเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกา เอาซื้อผ้าหมสองผืนแล้วก็เสืสสอ้อโพล่าชุดส่งโพล่าโตเมื่อ,อยู่ล้านกรีบบ่แม่ล้านกรีบเนาะล้านสีแส่ล้านสีแส่งกรีบที่งเงินดอนก็นกนอยู่ประมาณเจ็ดสิบดอนประมาณเจ็ดสิบดอนเป็นเงินของอ่าทานห่วงคำ<บ>อขอบใจพนได้ขอบใจเลยขอบใจเลย ยุนขอบใจพ่อแน่ยุนขอบใจโดยโดยยูดำรวยเนาะโดยจู่แจกอยู่ดีมีแห้งเน้ออ่าปวต้องเก็บปวดต้องเป็นอาย่ดีมีแห้งกินเข่าให้มันแซ่บๆนอนมันรับโอ้กำรขึ้นฟันจอยแน่จอมาลรอฟันอ่ะโอ้ตัวตี๋ชุดแล้วก็ฟันเหี่ยแล้วห้ามา ตัวตีตัวตัวยูนู้ปฟันตี่ยูนฟันไหนฟันอ๋อปูเสียเลยตัวเอาเลยปูเสียก็ยมันเตะเียกยำมันเตะมือแรงนึ่งสกินข่าวกับยงมือแรงหน่งกินยำยำเฮดเฮดน้าใดกินกับยำยำแกงผู้ผู้ใดเฮ็ดให้ ะ้อง้โหน้กสายไม่ได้แรงบุตรหนึ่งน้กสายมาเฮือนน่ะมาย่ามันปีแล้วบ่วฟ้าตอนแรงบุตรหนึ่งนี่เนี่ยตอนแรงบุตรหนึ่งนี่เฮาจิบไปชุดไปชุดคอคนอื่นบัวมาบ่มาบ่มาแล้วมันผู้ใดสิต้มมีให้เฮากิน่อะไรมันผู้ใดสิต้มให้คอยนี่เจ้าต้มเองอ่ะอ๋อต้มเองก็ได้เนาะคอยก่หนึงอ่งเอ๊ะ ข่ากันหนึ่งเอง<ด>มามาได้ตีเข่านะยุ้ยใส่เจับกระด้้มาเข่าอ่ะอมาตีาเบิงเบิงซี่ไป <c oughs> เข้าไปกระดายูบนไหนยูบนไหนเจ้ามายูบนไหนยูนี่อ่าบมีเมาบมีเ <laughs> ข้าเกี่ยมมาอยู่หมอ <c oughs> นี่นเอออันน,นี้เข้าหนึ่ง บ่คอยถามมาเข้ามาเนี่ยยุใสบ่มีที่จำมาเนี่ยประจำปอ,ปอเออเพิ่นบ่ได้๋มันผู้ใดหนึ่งอันนี้มาค่อยเจ้าหนึ่งอ๋อหนึ่งยุนี่บ่หรือว่าหนึ่งยุใส่เออทวงนี่หัวอ๋อิ่นนี้หวัวนี่เออเนี่ยออมีหวัวตแล้วก็มีฝาปิดย่างดีเนี่ยเออดีดีดีดด หนึ่งอยูนิทเนี่ยมีเคียงเนาะมีเคียงเพิ่นหนึ่งนี่อ๋อเพิ่นกวาดอันนี้มันผู้ใดกวาดเทือนน่ะคน่องเออไอหัวมีเห็ดแตหลายอย่างเนาะน่องร่างสวยล่างบวงเป็ี่ยนมดเนาะเจ้าอืออ้ดีใจไอ้ความดีใจเนาะได้เสียกับผ้าห่มเนาะเนี่ยเวลานอนหนาวแล้วก็ห่มเนี่ยหัมเนาะไปยุนเนาะเนี่ยผ้าห่มนี่น่ะห้อม ห่มห่มนอนโอ้เวลาเขานอนมันหนาวเนี่ยอยู่เขตเ้ามันหนาวเวลายามหนาวเนี่ยหนาวได้เขาเคยมาอยู่เขตนี่นี่ยเวลายามหนาวเนาะหนาวแท้หนาวว่ามันมีผู้ปลาปลาไม้แบบนี้เนี่ยพอมาี่นอนนี่แล้วเวลาหนาวเนี่ยน้ำหนาวเขาเคยมาระบาดนี้อ่าวเบอร์ชั่นเขาจะได้กลับแล้วเนี่อยู่ดีมีแห้งในห้องน่ะแต่ยูนคือกันเนอ่ย เาโดยรุยรวยมือหนามือได้ถ้าวบานี้ปุญยาใจบุญเพิ่นส่งมายังมาให้แล้วนอนคอยมาหาเติมเลยเอาเขากลับกอนไอยูนยกลับกันนีไอความกลับกันนี่โดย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 ก้าโอเคพร้อมกพี่น้องไอเนาะตอนนี้เขากอ่าเอาเครื่องเอาคองให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็มีผ้าห่มสองพื้น กับเสือผ่าโพลซุดกับไพอันนึงพ่อแม่พี่น้องเนะาะตะกี้เอามาเห็นงูนี่ก็ดีแต่มันพวกเขาในเฮ่อน,นี่พ่อแม่พี่น้องพ่อปลามันตืบน๊บเนาะงูพวกไงไๆถ้าเป็นงูสิงนี่ก็พอไข่มันบ่อนตายนะแต่เป็นงูเฮานี่โอ้โหถูเขาเห็นมันลอยกําลังจะขึ้นต้นไม้นี่พวกไงไงเนาะแลนลงไปแล้วมันตกลงออกไปทางนอกอกะบสำหรับเท่อนี้พ่อแม่พี่น้องกะเฮาซี อาผาโฮมเนาะพื้นหนึ่งก็สามแสนกับหาสิบพันรวมกับเป็นเจ็ดแสนเนะาะบวกกับเสียผ่าอ่าชุดละแสนประมาณพี่น้องสี่แสนเจ็ดแปดกัสิบล้านเอสเนาะล้านล้านเอดล้านกับ 1, 000, หนึ่งแสนยหนอยนึงเนาะก็เป็นเงินของอาทานหงคำอยู่ทาง USA หรือว่าสหรัฐอเมริกาเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นคอยเพิ่นจงอยู่ดีมีแห้งยูดีมีสุข ร่ลำรวยสุขภาพร่ลำรวยเงินทองนอนหลับกบคอยได้งเงินหมืน่นนอนตื่นกบคอยได้งเงินแสนแบดมือกะคอยได้เงินล้านซาดึงโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะเนาะเฮากะจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแต่าหากว่าทานได้เข้ามากก็อย่าลืมให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์เนะาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นการซัพพอร์ตให้กับซองของเฮาสำหรับคลิปนี้นะเนาะเฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่เนาะสบายดี